คลิปธรรมดาธรรมดาแบบนี้แค่ปูใส่ภาพสโลว์ให้กับเขา มันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าปูปรับเปลี่ยนคลิปนี้ให้เป็นแบบนี้ล่ะคะ
To a hammer. Every problem's a goddamn nail. Oh, hold your fire.
อ่าก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะคะ สิ่งที่ปูจะสื่อแล้วก็บอกกับคุณนะคะ นั่นก็คือ ถ้าคุณมีทักษะในการตัดต่อคลิปวิดีโอ คุณจะสามารถปรับเปลี่ยนคลิปธรรมดาธรรมดาของคุณให้ดูน่าสนใจให้ดูแตกต่าง และดึงดูดสายตาคนให้มาหยุดอยู่กับคลิปของคุณค่ะ คุณลองไปปรับเปลี่ยนคลิปของคุณให้ดึงดูดสายตาคนดูนะคะสำหรับวันนี้ครูปูสอนตัดต่อ สวัสดีค่ะ